ตอนนี้เรามากันถึงเรื่องนี้คุณได้ดู Fifty Shades of Grey แล้วป่ะ
ได้ดูครับ
ชอบไหมสนุกไหม
สนุกดีครับ
แล้วพอคุณดูปุ๊บคุณมีความรู้สึกเดี๋ยวต้องดูภาคต่อไหม
ก็คิดว่าอยากลุ้นว่าภาคต่อจะเป็นยังไง
และอ่านหนังสือหรือยัง
ไม่ได้อ่านเลยครับ
ไม่ได้อ่านใช่ไหมคุณรู้ป่ะหนังสือต้นฉบับเนี่ยของภาคต่อจาก Fifty Shades of Grey เนี่ยอยู่ดีต้นฉบับมันหายไปแล้วตอนนี้กำลังจะวางแผงแล้วคุณข่าวใหญ่นะฮะติดตามครับ
อ้าว นั่นน่ะสิ
Investigation after it was feared
นี่เลยนะครับต้นฉบับของ Grey นะฮะนิยายภาคต่อ
The book is scheduled to be published June 18th, and it was only last week that author
ของ Fifty Shades of Grey นะ ครับถูกคนร้ายเนี่ยขโมยไปจากไหนรู้ไหมฮะ
จากไหนครับ
จากสำนักพิมพ์เลยฮะ Penguin Random House นะครับเมื่อวาน
aired. University spokesperson for the company that's printing
A manuscript of E.L.
นี้นะ ครับทั้งที่ภาคต่อ
James' latest Fifty Shades novel has been stolen, according to its publisher.
ของสุดยอด นิยายอีโร ติกนะครับที่เป็นที่ชื่นชอบของนักอ่านทั่วโลกเนี่ยกำลังที่จะ
Police have launched an investigation after Random House discovered that a copy of Grey had gone missing on Tuesday.
วางจำหน่าย ในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะ ครับโดยทาง
It's feared thieves may leak the novel or sell extracts to the media.
ต้นฉบับเนี่ยนะฮะที่ถูกขโมยไปเนี่ยจากทาง สำนักพิมพ์เนี่ยนะ
The book, which retells the first installment of the hit trilogy from billionaire Christian Grey's point of view, is due to be released next week.
ครับก็มี การคนในบริษัทก็มีการไป แจ้งเจ้าที่ตำรวจที่ เมืองเคนต์ นะครับ ที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษ
Random House, the solicitors for the publisher, not give any other information about the missing book.
เพื่อตา มหาคนร้าย มาลงโทษโดยทันทีนะครับ E.L. James นะครับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์เผยว่า Grey เนี่ยเป็นนิยายภาคต่อของ Fifty Shades of Grey นะครับที่เปิดเผยถึงความลับสำคัญของ Christy Grey ซึ่งเธอก็กลัวครับว่าคนร้ายที่ขโมยต้นฉบับไปเนี่ยจะนำความลับเนี่ยไปเปิดเผยก่อนที่นิตยสารเนี่ยจะวางจำหน่ายนะฮะซึ่งนั่นแหละครับจะสร้างความเสียหายเป็นอย่างมากตอนนี้ทางตำรวจเองนะครับผมก็เต็มที่ฮะพยายามสืบหาว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเอาไปนะฮะเพื่อป้องกันไม่ให้ต้นฉบับเนี่ยถูกนำไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์นะครับโดยเกรย์เองไม่ใช่นิยายเรื่องแรกนะครับที่ถูกคนร้ายขโมยไปถ้าคุณผู้ชมจำกันได้ก่อนหน้านี้นะฮะ Harry Potter and the Half-Blood Prince ของ J.K. Rowling เองเนี่ยนะครับก็โดนคนร้ายเนี่ยขโมยไปจากสำนักพิมพ์นะครับแล้วก็พยายามนำไปขายให้กับสำนักพิมพ์แท็บลอยด์ฉบับหนึ่งมาแล้วครับ
A manuscript of E.L.
Fifty Shades of Grey นะ ครับเป็น
James' latest Fifty Shades novel has been stolen, according to its publisher.
นิยายไตรภาคที่ มียอดขายรวมทั่วโลก มากกว่า
Police have launched an investigation after Random House discovered that a copy of Grey had gone missing on Tuesday.
125 ล้านเล่ม นะครับผมทำรายได้ไปเนี่ยนะครับ รวมแล้วเนี่ย
It's feared thieves may leak the novel or sell extracts to the media.
500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ
The book, which retells the first installment of the hit trilogy from billionaire Christian Grey's point of view, is due to be released next week.
โดย Grey นิยายเล่ม ที่ 4 ของ Fifty Shades of Grey นะครับจะเล่า เรื่องผ่านมุม มองของคริสตี้เก รย์ครับมี
Random House, the solicitors for the publisher, did not give any other information about the missing book.
กำหนดเนี่ย วาง แผง 18 มิถุนายนนี้ครับซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคริสตินเกรย์พอดีครับ
And asked and asked and asked for this. She continues saying, quote,
อันนี้เขาตีพิมพ์เสร็จหรือยังก็ไม่รู้นะครับ
คือน่าจะถ้ามันจะวางจำหน่าย 18 มิถุนายนใช่
น่าจะตีแล้วตีพิมพ์แล้ว
ใช่แต่มันหายไปไงทีนี้ไอ้ความลับที่มันจะไอ้ความตื่นเต้นน่ะถ้ามีคนเอาไปบอกหมดก็จบกัน
อ่า เนาะก่อนวันขายก็จบกันนะครับ
นะครับมา